สวัสดีวันที่ 12 เมษา วันนี้มาตลาดเช้า วันนี้ผมอยู่ที่ครบุรีโคราช พาแม่มาตลาด ว่าตอนแรกว่าจะมาตลาดมัน แต่ก่อนมันจะเป็นตลาดอยู่กลางถนนเลย เขาจะเอาผักเอาอะไรของชาวบ้านมาวางขาย อยู่ที่กลางถนน และนี่แหละ ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ไม่มีถนน เดี๋ยวนี้เขาจะมาขาย มาขายอยู่แถวนี้ เอ๊ะ เข้าไปข้างในดิ เดินไปข้างใน ไม่มี
ถ้าพอจะเอาไปทำไมล่ะ
หอยเชอรี่บ่ ผักหวาน เอาผักหวานถุงหนึ่ง ไข่มดแดง ไข่มดแดงด้วย
สามเนาะ
เป็น
ไข่มดแดงก็สาม
จักบาทครับ
ไอ้ติ่งมันยังพูดอยู่เลยว่า
สาม
ไอ้สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นน้อง
เอา
เป็นน้อง
นี่ชม
น้อยปีฉลู
สวย
ที่นี่มันเป็นน้องเนี่ย แค่นี้ไอ้ฉลู ทำไม่รู้จักไม่รู้ เดี๋ยวหัวมันก็เสียบไป
3 เดือน 20,000
นี่
ผักเสียนลูก
ของสอบผักเสียน
มากมา
ถุงจักบาท
10 บาทลูกเอาจากถุงดี
10บาท เอา สองถุงครับ ดู
เอาเป็นถุงเดียวได้ไหมลูก
ไล่สดไล่สดตลาดครบุรี
เอา
ของขายดีตอนนี้
เป็นถุงเดียวเนาะ
เอา สองถุงครับ
ครับ
อ่า
ไม่ยายจะใส่ให้เป็นถุงเดียวนะ
เออ เอาเลยครับนี่
ก็ใส่ไปเถอะสองถุงก็ได้เป็นไรไปด้วย
เป็นไรดอกทำให้ได้หมดทุกอย่างกันแหละ เขาเสียนยายต่อยเนี่ย
อืม
<laughs> ของยายต่อยว่าไง
ของคอนรีขายดีตอนนี้ของคอนีรี
เจ๊ต้อยคอนบุร อ่า
ขายดีตอนนี้ว่างี้ ตัวโลละ100ไม่พอกันกินว่างี้ ยังตับ อะไร
ชอบผักเสียนกับผักกลุ่มดองนี่ชอบกิน
ไม่มีเลยลูกพักกลุ่ม
ครับ
มีแต่พักเสียน
อ่า
20 บาทลูก
ครับ
ครับ
ไป
มาก็แม่นี้นี่
มาก็ไม่ครับ
เนี่ย
มา
เอาถือไปเลย ไหนมามอไซค์
ผักสด ผักสดผักสด ตลาดผักคอนบุรี ไม่เห็นมีอ่ะ เอาได้แกงหน่อไม้ก็เอาแล้ว มันอย่างไม่เลือกเอาอะไร ซื้อกระเทียม
จัมโบ้ อันนี้ 20 บาทจ้า
เอาถุงมาทำไมเอาถุงมาไม่ใส่ นะ เอ๊ะ ถือเอามาอย่างดีแต่ไม่ใส่คิวเอาเนี่ย
จับเลยจับเลย
อ่า
ปลา 40
อืม อ่า
มาปาด มันไม่ขมหรอกยายถุงละครึ่งโล ปลาขาวปลาขาวตัวนี้ยาย
ไว้
ปลาตำสุปลาตำสุ
ปลาตำส้มเอาตัวนี้ไหมเราแต่มันแพงก็ปลากระดีกระดีละ70กระดีล้วนอันนี้60อันนั้น20
ปลา
ลองตัวนี้นะยายอยากให้ลองตัวนี้เออได้พอได้ปลามาปาด อันนั้นมัน20 บาท อันนี้มันโลละ60ก็ตำหัวน้ำปลาเลยยาย
จะเอาไว้ไปตำสุ
ตำสุกก็ตำได้แต่ตัวมันแข็งตัวไม่นิ่มนะยายแต่มันก็ตำได้อยู่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยถุงละโล อันนี้ครึ่งโล
ปลากระดีไป
ปลากระดี70กระดีล้วน
เอาต้นเดียวเลยแหละไว้ฉีก
กระดีเนาะ
ครับ
เอาโลนึงเนาะยาย
เอาสักครึ่งโล
ครึ่งโลเนี่ยจ้ะ
ไม่ได้ตำถุงเฉย
จ้ะ จอน้ำหัวน้ำปลาใส่จังเนี้ยหอมดี
ริมตลาดผัก ตลาดผักตลาดผัก ว้าว เอตลาดฝั่งนี้จะเป็นอาหารสด กากหมู สูงเลย